บอกไหม อืม นั่นแหละ เออ ง่ายๆ <laughs> นี่คือ
เป็นไงบ้าง
อะ
มันเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
มันโดนที่เจ็บแล้วมันก็พอเสร็จแล้วมันก็หายไง
อืม
อา
เจ็บแรง เจ็บแรงแล้วก็มาได้แรงแล้วมันก็หาย
เออ มันหลุดเลยเหมือนหลุดเลย
ค่ะเนี่ยมันหลุดเนี่ยมันไม่มีแล้ว
เอาเบาแล้วเลย
บางทีขวาเท้านี่ไม่ค่อยรู้เรื่อง
อืม
ที่ตกใจว่ามี
ไม่เบา
ตะกาบมาที่นิ้วเพราะอะไรมันจิ๊กจักจิ๊กจักจิ๊กจักอยู่อย่างเงี้ย
อืม
หันหลังอะหันหลังให้ปู่
อืม นั่นแหละได้
ข้างหลังเจ็บไหม
หลังยังมีที่เดียวแต่ข้างซ้าย
เอว
ข้างซ้ายมา ข้างหลังใช่ไหม
ค่ะ
ข้างหลังส่วนไหนส่วนนี้ใช่ไหม
เนี่ยค่ะตรงนี้
โอเคสะบัก
ตรงไปเนี้ย
อ๋อสะบักลงนี้ อ่ะไม่ต้องนวดมากหรอก กดจุด ตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ย หาให้เจอ เนี่ย ไอ้นี่ตรงนี้เนี่ยเจ็บตรงนี้ใช่ไหมแต่นี่ตรงนี้มันจะเป็นเส้นที่เป็นส่วนของกล้ามเนื้อหน่อยหนึ่ง เส้นที่มันเส้นไปติดกล้ามเนื้อ ฉะนั้นเส้นติดกล้ามเนื้อนี่มันทำให้ปวดสะบักถ้าเรากดตรงนี้ดัดซะเลย คนที่เจ็บสะบักนะ เนี่ยตรงเนี้ยกดไปเลยข่มลงไป จับจุดให้เจอ เนี่ย ก็เรียกว่า กดที่กระดูกสะบัก น่าจะเป็นส่วนตรงกลางตรงนี้เป็นส่วนตรงกลาง แล้วก็ ดัน เนื้อเนี่ยให้ลงไปในร่องสะบักนะ ปึ๊ด เนี่ยหลุดแล้วนะเนี่ย อันนี้หลุดแล้ว เนี่ย อ่ะลองขยิงอะไรดู หายไหม
ค่ะ
หายไหม
ไปได้ค่ะ
หาย <laughs> แล้วจุดนี้อีกใช่ไหม จุดนี้นี่ อ๋อเป็นลมก้นเอว เส้นก้นเอวเส้นก้นเอวอันนี้ใช้2 นิ้ว 2 นิ้วหัวแม่มือ นะกดตรงนี้มันจะเปิดทางลมระหว่างเอวกับสันหลัง จะเปิดทาง เนี่ยจุดนี้จุดนี้จะเปิดทางเอวกับสันหลังรู้แล้วเหมือนไม่น่าจะใช่แต่ว่านี่คือจุดที่มัน วิ่งของลมอ่ะกดตรงนี้กดขย้ำลงไป กดให้ลึกลงไประหว่างเอว กับทางสันหลังเลยนะกดแช่ไปอีกเหมือนเดิม เขาเรียกการจี้จุดแก้จุด เนี่ยกดลงไป การกระตุกเนี่ย คือเส้นมันเดินพอเส้นเดินเนี่ยมันทำให้เส้นอื่นเนี่ยพากระตุกได้ อ้าวหลุด ดู <laughs> เจ็บจักจี้แล้วก็หาย ไงไหม
หายแล้ว
ดูดิ <laughs> ไงนะ
หายแล้ว
<laughs> นะ อะไรนะ
ตรงหัวไหลเลย
อ๋ออะไรเนี่ยใครเป็นนี้ก็ ดูไว้แล้วก็ถ้ามีความรู้อยู่แล้วก็ไม่ยากนะเพียงแค่บอกถึง วิธี กดสลักจุดอะนะให้มันหลุดตรงนี้ใช่ไหม
ค่ะ
ตรงนี้เอามือมา พอตรงนี้ปั๊บ นะจับ แขนเนี่ย ดึงเลย แล้วเนี่ยไว้ตรงคือต่ำกว่า กระดูกไหปลาร้านิดนึง กดแช่ลงไป จับให้ได้จังหวะกดแช่ลงไป เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยไหล่มันติดไหล่มันจม นะกดไปป๊อก เนี่ย ดึงมาดึงแขนให้ตึงแล้วก็กดแช่ลงไป เนี่ยให้กล้ามเนื้อมัน คลายตัว กดแช่ปั๊บ <laughs> เอาดู นะ ไง หมด
ไม่มีทางนี้ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ค่ะ
หมดแล้ว ก็วิธีง่ายๆนะ มันไม่ต้องไปคนกดก็ไม่ต้องไปออกแรงมาก
ใช่
คน ถูกกด หรือใช้คำว่าคนป่วยเนี่ย ก็เพียงแค่รู้สึกว่า ได้แรงเส้นได้แรงกล้ามเนื้อ นะได้แรง ก็เดี๋ยวแรงแป๊บนะแล้วก็หาย
หายแล้วโอ้ขอบคุณมากค่ะ
นะ <laughs> จ้าสาธุสาธุ
ได้กลับแล้วปีหน้าเลยนะได้กลับ
เออ นั่นแหละวิธีกดนะ
อันนั้นมันไปรับลูกมัน
ก็ไป
กลับไป
มันไปรับตนุ
ดู ก็ดูกันแล้วก็
แต่แม่นาก็จะกลับ
หาวิธี
เออ
ไม่ตันขั้น
รักษา
อ๋อ
ง่าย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 เอา
จะกลับเลยเหรอ
<laughs> นะ